มื้อนี้กะ บ่ล่าได้สั่งโต๊ะตั่งเนาะหรือว่า ชุดนักเรียนเนาะ อันการเรียนการสอนของน้องๆเพิ่นพี่น้องเอ้ย มาส่งเนาะ มาส่งให้ทางโรงเรียนนี่แหละที่อันทางผู้ใหญ่เพิ่นสนับสนุนมาเนาะ โต๊ะตั้งก็สิเป็นอันของทางอัน ทางอ้าย จันทสรพี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่าอ้ายติ่งเนาะจาก ทาง USA เนาะเพิ่นก็ ช่วยเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางอันโต๊ะตั้งที่ว่าละสั่งไว้พี่น้องเอ้ย ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ สองสี่หกแปด นี่พี่น้องเอ้ยโต๊ะตั้ง มาเอามาหับเอานินดา ขึ้นไปเอาไปลูกกันเด้ มานักเรียนเฮา เออ เอาลงมากลางเลยเออ เอาเข้าไปในโรงเรียนผู้ มันเป็นโต๊ะสนิทนี่พี่น้องเอ้ย เอาเข้าไปเลยลองกลางมึงดูหะ ลองกลางแล้วนั่งมึง หรือว่าบ่หรือว่ากลางทางนี้ก็ได้บ่ ออกบ่เตียง เออออกมาสัตว์เตียง ออกก็ออก
เอาไว้ใจนั่นก่อน
เออเอาโต๊ะก่อน
เอาไว้ใจนั่นก่อนเอาไปมันไปเลย
ทางวลากาสิได้ จ่ายเงินค่ารถเพิ่นเนาะ มึง อันหนึ่งเท่าไหร่นะโต๊ะอธิบายให้ฟังหน่อยโต๊ะน้อยนี่
โต๊ะน้อยนะอันหนึ่งอ่ะสองร้อยห้าสิบบ่ล่ะบัดโต๊ะใหญ่นั่นโต๊ะอะโต๊ะผับนั่นน่ะอันหกร้อยสามสิบ
โอ้ตังนี่อันละสามร้อยหกสิบ
บ่สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบตังเนาะนี่
เออโต๊ะบัดนี้
โต๊ะนี่หกร้อยสามสิบ
หกร้อยสามสิบ
อืม
แล้วก็คูณเป็นเงินกีบออกมา แล้วก็ค่าโหลดรวมเบิ้ลน่ะสี่ล้านห้าสิบห้า
สี่ล้านห้าสิบห้า
เจ้า
อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยินดีเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวหล้า สายบุญคุณธรรมคือเก่าพี่น้องเอ้ยเช่นเก่าเช่นเคยทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและ เอฟ ซี ทางฝั่งลาวและ เอฟ ซี ทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้กะบ่ล่าได้สั่งโต๊ะตั้งเนาะหรือว่าชุดนักเรียนเนาะอันการเรียนการสอนของน้องๆเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาส่งเนาะมาส่งให้ทางโรงเรียนนี่แหละที่อันทางผู้ใหญ่เพิ่นสนับสนุนมาเนาะโต๊ะตั้งก็สิเป็นอันของทางอันอ้ายจันทสรพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าอ้ายติ่งเนาะจากทาง USA เนาะเพิ่นก็ช่วยเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นโต๊ะตั้งนักเรียนเดี๋ยวเราสิมาอันสัมภาษณ์น้องๆเพิ่นเบิ่งมื้อนี้นักเรียนเฮาเนาะสบายดีเด้อ
สบายดี
น้องลินดาน้องบิลลี่น้องน้อยน้องอันพรเตรียมตัวมาเรียนบ่มื้อนี้
โดย
ถ่านในครูเนาะ
โดย
อืม
เรื่องอะไร
มื้อนี้เขาสิมาส่งโต๊ะตั้งเด้อ
โดย
สิได้นั่งกันสบายเลยเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โต๊ะตั้งมาแหละอันน่ะเด้อบ่ต้องทำลายโต๊ะทำลายตั่งเด้อเฮ็ดเป็นระเบียบเรียบร้อยเด้อ
โดย
นั่งโต๊ะนั่งโต๊ะละสองคน
โดย
เนาะเดี๋ยวเพิ่นก็ได้เอามาส่งละพี่น้องจะหน่อยเนาะไปเข้าไปเบิ่งโรงเรียนเฮาพี่น้องเอ้ย
ไปยังไงปะ
นี่ โรงเรียนมีประตูปิดเปิดอีกพี่น้องเอ้ยล็อกไว้พี่น้องเอ้ยเข้ามาในโรงเรียนแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เขาก็รอถ่านรถเพิ่นสิมาส่งจังหน่อยรถโดยสารเนาะ
โดย
แล้วจังนี่ออกได้บ่
เอาไว้ปึ้ม
อืม
เอาไว้ปึ้ม
ตั้งขึ้นบ่
เรือเอาไว้เอาไว้นี่ก็ได้บ่ไปเนี่ย
แล้วนั่งทางนี้เนาะ
โดย
เออเอายับเข้ามาพี่ชัวลองลองยับไปดู
อันนี้นะ อันนี้ไปก็อันนี้ไปก็ได้
ยับเข้ามาสุดสุดสุดนั่นเลยไว้ห้อยพักผ่อนแล้วก็นั่งลิ้น
ซีซีนะไก่
อืม
ไก่ไก่
นั่งมานั่งยกเข้าไป
ตอนนู้นมุดเด้
โอ้เออพอโอ้นั่งได้อยู่ดอกเนาะ
โดยลายคน
ได้อยู่พี่น้องเอ้ยกะว่านี่
กว้าง
กว้างอยู่นั่งได้อยู่เนาะ
กูดังอยู่นี่ให้อยู่เลย
นี่
นี่ให้ยังเลย
เออวางโต๊ะนี่นี่หาอัน
เลยได้นี่นะ เจในห้องกระดานนี่ปกติ
เออมื้อนี้เมจิก็มาพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
นี่แม่ครูสิเขียนแล้วให้อ่านในกระดานนำแน่เด้อ
เฮ้ยกะนะ เลย
มื้อนี้เนาะเอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาสิออกไปไปรอรถอยู่ข้างนอกเนาะพี่น้องเพิ่นกำลังออกมาพี่น้องเอ้ย
เกลยังมัดเดี๋ยวผมจะ
ອອກມາຂ້າງນອກກໍຈະເປັນສະພາບນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮືອນຊານ. ອ່າ ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງອັນໂຕະຕັ່ງທີ່ວ່າລະສັ່ງໄວ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍມາເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຕະຕັ່ງ. ມາເອົາ ມາຮັບເອົາ ນິນດາ ຂຶ້ນໄປເອົາໄປລູກເດ້ ມານັກຮຽນເຮົາ. ເອີ ເອົາລົງມາກາງເລີຍ ເອີ. ເອົາເຂົ້າໄປໃນໂຮງຮຽນພຸ້ນ. ມັນເປັນໂຕະສະໜິດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາເຂົ້າໄປລອງກາງເບິ່ງດູຫາ ລອງກາງແລ້ວນັ່ງເບິ່ງ ຫຼືວ່າບໍ່ ຫຼືວ່າກາງທາງນີ້ກໍໄດ້ບໍ່? ອອກບໍ່ຕຽງ? ເອີ ອອກມາສະຕຽງ ອອກກໍອອກ
ເອົາໄວ້ແຈນັ້ນກ່ອນ
ເອີ ເອົາໂຕະກ່ອນ
ເອົາໄວ້ແຈນັ້ນກ່ອນ ເອົາໄປ ເອົາໄວ້ແຈນັ້ນ
ໂຕະຕັ້ງມາເລີຍ.
ສີແດງ ເບິ່ງເຈີແກ້ວມານະ.
ອ່ະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງວາລາກະຊິໄດ້ຈ່າຍເງິນຄ່າລົດເພິ່ນເນາະ. ເບິ່ງ ອັນໜຶ່ງເທົ່າໃດນະໂຕະ ອະທິບາຍໃຫ້ຟັງແດ່ ໂຕະນ້ອຍນີ້.
ໂຕະນ້ອຍນະ ອັນໜຶ່ງສອງຮ້ອຍຫ້າສິບ ບໍ່ລະ ບັດໂຕະໃຫຍ່ນັ້ນ ໂຕະ ໂຕະພັບນັ້ນ ອັນຫົກຮ້ອຍສາມສິບ.
ໂອ້ ຕັ່ງນີ້ອັນລະສາມຮ້ອຍຫົກສິບ.
ບໍ່ ສອງຮ້ອຍຫ້າສິບ.
ສອງຮ້ອຍຫ້າສິບ ຕັ່ງເນາະນີ້.
ເອີ ໂຕະບາດນີ້
ໂຕະນີ້ຫົກຮ້ອຍສາມສິບ.
ຫົກຮ້ອຍສາມສິບ.
ອືມ
ແລ້ວກໍຄູນເປັນເງິນກີບອອກມາ ແລ້ວກໍຄ່າລົດລວມເບິດນະ ສີ່ລ້ານຫ້າສິບຫ້າ.
สี่ล้านห้าสิบห้า
เจ้า
ป๊อพี่น้องเอ้ยเนาะ
รวมเบิดทุกอย่าง
ตอนนี้หกร้อยมันมันหกร้อยสามสิบ
สามสิบ อืม
ผู้นี้ห้าห้าเนาะ
ห้าหน่วย
ห้าหน่วย
เออตัวนี้แปดหน่วยตัวสองร้อยห้าสิบ
แปดหน่วย แปดหน่วยเก้าแม่นบ่
แปดจะสั่งหัน
อ๋อ
อืม
เขาสั่งเก้าหน่วยเพิ่มไปเขาเพิ่มเข้าไปอีกเก้าหน่วย
ได้ จะสิเอามาให้มื้อหน้า
อืมนี่พี่น้องบิน
เออ ครบเบิดแต่รวมโตกับตังอันตกอยู่สามล้านอันห้าสิบห้าแล้วเราจังรวมค่ารถบาทนี้จัง
อืม
จำนี่รวมเบิด
ค่ารถนี่จักแสนค่ารถนี่
ห้า
ห้าแสน
โดย
อ๋อสามล้านห้าแสนเนาะ
เอ่อรวมรวมรวมเบิดละสี่ล้านห้าแสน
ห้าสิบห้าพัน บ่อันอันค่าทั่วตังค่าโต๊ะเนาะ
เออแต่ค่าโต๊ะเออ เออสามล้านห้าสิบห้า
โดยและก็
รวมค่ารถเออรวมกันเบิดแล้วตกอยู่สี่ล้านห้าสิบห้า
ค่ารถ อ๋อสี่ล้านห้าสิบห้า
โอ้
โอเค
เออเมียก็ตั้งใจ
สี่ล้านพี่น้องเอ้ยเนาะ สี่ล้านห้าสิบห้าพันกีบนะพี่ ให้เพิ่นนับเอา อันนี้ก็เป็นเงินของทางอ้ายพุทธสอนเพิ่นเนาะหรือว่าไอ้ติ่งทางอัน ยู เอส เอ พี่น้องเอ้ย สนับสนุนเนาะ อืม
ป้านั่นบ่อยากเข้าก็
เอา เจ้านับเบิ่งดู
เออ
อืมอันนี้สี่ล้าน
เอาถือทำไมลูกมาถือเด้ออาจจะถือบิน
เอาโอ เคนี่บินพี่น้องเอ้ย นี่สี่ล้านพอดีเลย
เอาสี่ล้านก็ได้
ฮะ
เอาสี่ล้านก็ได้ห้าสิบห้าบ่เอา
โอเค โอเคลดให้น้ำแน่ขอบใจหลายเด้อ โต๊ะนี่แพงเนาะโต๊ะเนาะ
ไอ้ล่ะก็มันสิแพงอยู่นี่เงินบาทมันก็แพงอันนี้
มัน เงินบาทก็ขึ้นอีก
เออมันเป็นเครื่องไทยอันนี้มันบ่แม่นเครื่องเวียดแต่มันก็สิทน
ของไทยเออ
ไทยมาผ่าน
เออของไทยถ้าของเวียดนะมันสิเป็นโต๊ะมุนๆขาวๆอันนั้นถ้าโต๊ะแบบนี้นะมันสิเป็นโต๊ะของไทยโต๊ะผับแบบนี้โซก
อืม โอ
อ่า
้
เขาเขาซื้อก็ซื้อเป็นเงินบาทเขาก็บอกว่าเป็นเงินกีบวันนี้เขาซื้อเป็นเงินบาท แล้วบัดนี้เขาไล่เงินกีบมาหกแสนเก้าสิบมื้อนี้นั่นแต่เขาจ่ายเงินกีบแบบนี้หั้นนะเขาว่าเออเป็นเงินบาทเขาก็บ่แพงแบบนี้เขาขายเป็นเงินบาท
อื ม อันน่ะยันนี่ขึ้นเป็นอันน่ะพันหนึ่ง
หกแสนเก้า
หกแสนเก้าแล้ว
มื้อนี้ค่ะ
ปอโธ
โอ้คำเขาว่าเงินบาทกะมีแต่หกร้อยสามสิบเขาผัดบ่มี
อืม
<laughs> คือเขาว่าตัวอย่างกะสองร้อยห้าสิบแบบนี้นะไม่บ่มีไปจ่ายเขาแบบนี้นะ
เออ ครบบ่บัดนี้
ครบ
เอาขอบใจเด้อ
เจ้าใจหลายๆ
โอเค พี่น้องเอ้ย
ครบแล้วตี้บาทเนี่ยครบทุกอย่างแล้วตี้
ครบบ่แหละไป
เจ้า
โอเคพี่น้องเอ้ยไปบัดนี้ไปอันน่ะเข้าโรงเรียน
หาเขาเรียน
พี่น้องเอ้ย เข้าโรงเรียนบาดนี้ เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยบาทนี่เข้าไปเบิ่งก่อน
รู้อะแก
เอามามามาแกะแกะ
แกะแกะ
แกะแล้วมามาตั้งตั้งนั่งมึงดูเลี้ยงมึง
นอนแกะ
จ้อยถ่าคู่ มื้อนี้เป็นมือประกวดวีซ่าได้มื้อนี้ได้ ทำข้อสอบเด้อมื้อนี้เด้อนักเรียนเอา เอาพี่น้อง เออลืมดูฮะ เออ อ่า นี่แพงพี่น้องเอ้ย อันหนึ่งมันตกอยู่ อันน่ะหกร้อยบาทมันถึกอยู่ โต๊ะหนึ่ง อันน่ะ โต๊ะหนึ่งสามแสนกว่าพี่น้องเอ้ยนี่ ห้าโต๊ะนี่
และอีต้าเลยเนี่ยเอาทิ่มสิ
เออ
มาให้อีสิพาไปนะ
ทำความสะอาดเด้อ นี่พี่น้องเอ้ย
นี่
นี่
สีแดงแต่
อ๋อแพงอะไรพี่น้อง ลองนั่งดูสองคนได้บ่
ได้
ลองนั่งดู
ป้าเดี๋ยว
เออลองนั่งสองคนเบิ่ง เออลองนั่งดูบัดนี้สองคน เออ โอเค งามเลย อันนี้มันเป็นของไทยพี่น้องหนาของแท้
เตียบเด้อ
ตายไหน
เตียบ
ตาย
เตียบ
ไหนเราแตะไหนเนี่ย
เอาแกะแกะซอยกันตั้งเบิ่งเลี้ยงกันดีๆเด้อเลี้ยงดี เลี้ยง บ่ต้องจีกกระยาเด้อนะฮะ
เจ๊กน้องอะไรแต่
เออ
เอาลูก เอาไปเนื้อเอาไปแต่ไม่เจ๊กอะไรเนี่ย
นางเลี้ยงดีๆนี่แหละนี่
แบบนี้ตัวให้สิเป็นแบบแบบ
โอ้ยอันนี้บ่ต้องแกะอันนี้เนาะลูก
เออจริงๆมันก็ได้
มันเปื้อน น้องเอาที่เลยที่
เลี้ยงเลี้ยงสี่โต๊ะนี่นี่แหละโต๊ะหนึ่งเป็นของครู
นี่
เออ
ไหนไปไหนไหนไปต่อยไปก่อย
บ่นี่นะนี่ นี่นี่ยับมาซึ่งนี่นี่ซึ่งกระดานนี่เออ เออนี่มานั่งอีกมาตั้งอีกแถวหนึ่งอยู่นี้ เออมาตั้งอีกแถวหนึ่ง เออ นี่นี่ยับมานี่ ยับมานี่
มาก็ก็ก่อนก็ก่อน
อืม แพงขนาดพี่น้องเอ้ยตัวตั้งก็ได้
สี่อันนี้สองอันนี้สี่สอง
เออ มาตั้งมาเลี้ยงวันนี้
ดีๆไปได้ก่อนก่อน อันตีเตียกรู้
หาแนวมาห้อง
จะอยู่อะฮะ
โอ้คักเลยบาดนี่เนาะเป็นได้ป้าเจ้าว่าคักบ่
โดย
อันนี้อันนั้นฮะให้เขามาตอกใหม่หน่อยเด้อ
โดย
นี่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 ห้องเลือกขุดละขุดเสานี่นี่ตอกเลยสิซื้อกระแจมาหลอกให้
นี่ตีรุ่นนี้อะไร
เดี๋ยวไปเวลาสิไปซื้อกระแจมาก่อนจังหน่อยพี่น้องมาหลอกยันโต๊ะตังหายเขาหลักนะเนาะ
โดย
โอ้อันตรายแล้วนี่แล้วก็ตอกไม้เนาะตอกไม้เอาตัวนี้เนาะ
โดย
ตอกไม้อ้อมมาเนาะ
โดย
อืมอืม
เอาเอาขยะเก็บไว้นำกันมาแม่นว่าสิเฮ็ดทั่ว
อืมพี่น้องเอ้ยเออโต๊ะอันหนึ่งตั้งไว้ให้ครูอยู่ในพู้นอืมป้าบ้านนี่สิสะดวกสบายและเขียนหนังสือบ้านนี่เนาะเอาตั้งออกมาพี่
เครื่องครูวางกระเป๋ากระเป๋า
อะไรอะไรหัวละ
อืม
ไปจุกแกอมโคมานำ
บ่เอามาพี่นักเรียนเนอะเป็นเออเออไม่แหละเอาให้ครูอันหนึ่งทึกเอา
มานะชาม
เก็บกวาดมาเลยเด้อคอยบ่ได้เกี่ยว
เก็บกวาดบ้านนี่ทำความสะอาด
เอามามาเคยเอามา
อันนี้อยู่ลุ่มนะนางน้อยเก็บ
บ้านนี่ไผเป็นจะได้บ้านนี่นักเรียนเฮาดีใจอยู่บ่
ดีใจหลาย
ดีใจเนาะ
มากเลย
สิได้นั่งโต๊ะดีๆเนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็บ่แม่นธรรมดางบเพิ่นเนาะ
โดย
รวมแล้วก็สองร้อยดอลลาร์พุ่นได้นี่พี่น้องเอ้ยมันแพงน้ำค่าค่าส่งน้ำค่าส่งก็ห้าแสนพี่น้องเอ้ยแล้วก็โต๊ะนี่มันเป็นสุดโต๊ะของไทยพี่น้องเอ้ยราคาแพงบ่แม่นของน้อยๆนี่เกือบอ่าหกร้อยสามสิบบาทเนาะเกือบเกือบอันละพันโต๊ะนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยแพงแพงหลายพี่น้องเอ้ยอืมอืมเอามาลองนั่งเบิ่งนักเรียนหน่อยนี่อืมอืมเอาบัดนี่นั่งดีๆเด้อนั่งดีๆเด้อสิให้ขอบบุญขอบคุณนั่นทางไอ้ติ่งเพิ่นเด้ออืมอืมคักแล้วบัดนี่เนาะอ่าพี่น้องเอ้ยเอาลินดาอันน่ะน้องน้อย มานั่งพี่อืม
อันนั้นก็รวบ
เออแปลงกันดีเด้อแปลงนั่นน่ะ
หน่อยสิเอาอันนั้น
เอา
เอาไม้
เออเอาไม้มาห้องหรือเอาเสียมมาขุดลงก็ได้ตีนว่าได้มันบ่อนะมันต่ำมันสูงขุดลงเด้อเอาบ้านนี่สิให้ทางน้องๆเพิ่นขอบบุญขอบคุณนั่นทางผู้ใหญ่เด้อทางอ้ายติงหรือว่าอ้ายจันทสรเด้อเพิ่นก็ช่วยเหลือสองร้อยดอลลาร์ให้มาซื้อโต๊ะซื้อตังซื้อโต๊ะให้ครูน้ำแน่แล้วก็ซื้อตังให้นักเรียนเฮาเนาะพี่น้องเนาะเอาบัดนี้พนมมือขึ้นแหละขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อเอา
ขอบขอบคุณหลายๆเด้อ อ้ายติงที่ซื้อโต๊ะให้น้องๆเด้อก็ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อที่ให้พวกน้องเป็นหนังสือก็ขอให้อ้ายติงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อความเจ็บบ่ต้องได้ความไข้บ่ต้องมีเด้อหาเงินหาคำก็ให้ร่ำให้รวยเด้อความเจ็บบ่ต้องได้ความไข้บ่ต้องมีสาธุ
สาธุ สาธุสาธุเนาะดีใจสุดๆเลยเพราะว่า
โดยดีใจ
อ๋อคักๆดีใจนำเด้อ
ดีใจโดย
ตั้งใจเฮียนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
บ่อนนั่งก็สบายขึ้นเนาะกระดานก็มีมีครบเบิดปึ้มซอก็ซื้อให้
โดยมีตังค์เลย
ฮะมีตังค์แล้วเป็นจังไดนี่น้องพร
ดีใจ
ดีใจบัดนี้สิได้เงินรางวัลอีกตั้งใจเฮียนเด้อแต่ละคนเด้อ
โดย
เออ
โดย
เฮียนฮอดไสแหละมื้อนี้ได้เบิดแหละเนาะ
โดยฮอเรียนมันออเฮือน
ฮอดฮอเฮือนเลยแหละเนาะ
โดย
บัดนี้เฮาสิมาเริ่มเฮียนนั่นสระกันบัดนี้เนาะสระสระเนาะนี่สระมันนี่สระพยัญชนะนะเฮาเฮียนผ่านไปแล้วเนาะ
โดย
อ่าพยัญชนะภาษาลาวคืออันน่ะกขคแหละเด้อ
โดย
นี่พี่น้องเอ้ย
จ้ะ
เอาลองนั่งเบิ่งเลยลองเขียนเบิ่งดูได้บ่หรือว่ามันต่ำหรือมันสูงไปถ้าสูงไปก็
จะมาสิเอาไหม
ถ้าสูงไปก็ขุดเอาอันนั้นมาขุดตีนพังลงไปอีกเด้อเอาเสียมมาขุดตีนลงไปเด้ออืม
กินได้
นี่พี่น้องเอ้ยตั้งใจเฮียนเด้อโต๊ะตั้งดูแลให้ดีบ่ให้มันเสียเด้อ
โดย
อืมแล้วสิซื้อกระแจมาล็อกแล้วสิสิตอกไม้ขันไว้อีกจักสองฮาวสามฮาวเนาะอืมอืมพี่น้องเอ้ยเอาโอเคพี่น้องเอ้ยบาทนี่ก็ได้ทางน้องๆเพิ่นก็นี่แหละดีมกดีใจเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
ดีใจ
นักเรียนเฮายังมาบ่ครบเนาะจังหน่อยครูมาพี่น้องเอ้ยยังอันยังสามคนเนาะบ่ทันมาเนาะอืมโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะทางวลากาดีมกดีใจนำน้องๆเพิ่นสิได้เข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ยแล้วก็ตอนนี้เพิ่นกำลังเรียนใกล้สิได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่าขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นที่ช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูเนาะทางอ้ายติงแล้วก็ทางเอื้อยเพิ่นที่บ่ออกสื่อออกเสียงออกนามเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นเงินของทางอ้ายติงเพิ่นเนาะเงินเพิ่นผากมาอยู่สองร้อยดอลลาร์พี่น้องเอ้ยมันเหลืออันอันน่ะเหลือจากการซื้อโต๊ะก็สิเหลืออยู่ประมาณแสนห้าพี่น้องเอ้ยบ่ล่ะก็สิไปซื้อกุญแจมาแล้วก็สิซื้อปึ้มมาให้อันน่ะน้องน้อยต่อเนาะซื้อปึ้มมาให้เพิ่นต่ออีกทีหนึ่งเนาะต้องขอบบุญขอบคุณทางอ้ายอ่า จันทสรพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ทางอัน USA พี่น้องเอ้ยที่ซอยมาในเขตนี้กันเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายเนาะทางเวลากะสิได้ขอตัวล่ำลาไปก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยฝากไปติดตามคลิปตอนต่อไปเนาะเวลากะสิได้มาอ่าเซ็งวีซ่าน้องๆเพิ่นเนาะหลังจากที่ซื้อโต๊ะซื้อตังแล้วก็สิมาหาประกวดว่าไผสิได้อันน่ะคะแนนหลายเนาะหรือว่ามาประกวดคะแนนกันพี่น้องเอ้ยแล้วก็ให้รางวัลน้องๆเพิ่นให้เพิ่นมีกำลังใจพี่น้องเอ้ยเนาะอันน่ะเงินรางวัลนี่ก็จะเป็นเงินของทางแม่ตู้ USA เนาะเพิ่นก็สมทบเข้ามาให้เวลาซื้ออันน่ะข้าวของมาช่วยเหลือทางอันเอ่อป้าลุงลินดาและก็ในส่วนที่เหลือพี่น้องเอ้ยเวลาก็เก็บไว้ใช้จ่ายให้ทางอันน้องๆเพิ่นเรียนหนังสือต่อพี่น้องเอ้ยให้น้องๆเพิ่นมีกำลังใจเรียนนะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยฝากไว้ติดตามคลิปตอนต่อไปเนาะคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพ้อกันใหม่บ๊ายบายพี่น้องเอ้ย